ในกล้อง Fujifilm ที่ใช้ช่องมองภาพแบบ OVF นะครับ ภาพที่ช่องมองภาพกับภาพที่ตกลงบนเซ็นเซอร์เนี่ยจะเป็นภาพคนละตำแหน่งกันเรียกว่า parallax ซึ่งจะไม่มีผลอะไรเมื่อเราถ่ายภาพระยะไกล แต่จะมีผลมากขึ้นเมื่อเราถ่ายใกล้เข้ามานะครับ จึงต้องการกรอบภาพเนี่ยแก้ parallax ตามระยะชัดอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้จัดภาพได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น ในส่วนของกรอบโฟกัสเนี่ยจะมีการแก้ parallax ด้วยเช่นกัน เมื่อกดชัตเตอร์เพื่อโฟกัสนะครับ จะเห็นตำแหน่งโฟกัสมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นตำแหน่งจริงที่ใช้ในการโฟกัสนั่นเอง เราสามารถเปิดกรอบโฟกัสเมื่อมีการแก้ parallax ได้ที่ฟังก์ชัน Correct AF Frame โดยเข้าไปที่เมนู AFMF Setting Correct Frame เลือก On นะครับ จะเห็นมีกรอบโฟกัสอีกกรอบหนึ่งเพิ่มเข้ามา หากถ่ายภาพที่ระยะใกล้มากประมาณสัก 50 เซนติเมตรเราให้ใช้กรอบโฟกัสนี้ในการเล็งจุดโฟกัสนะครับ จะได้ตำแหน่งที่ใกล้เคียงมากกว่า ฟังก์ชัน Correct AF Frame เนี่ยจะทำงานในระบบ Single Area AF นะครับ ส่วนโซนแล้วก็ Wide Area เนี่ยระบบนี้จะไม่ทำงาน